ว้าวว้าวเสียงรถไฟวิ่งไปหรือไทยครืนเครง เรามันคนกันเองไม่ต้องเกรงใจใคร พวกเราเพลินชมไพร ได้ในโลกสู่ไซโยกไป มนไซโยกติดตรึงใจเราไทยให้มาเยือนนี้เลือนยังคงอยู่ ชั่วนิรันดร์คืนวันที่รอสุขจริงหนอรอคอยหนักหนาอย่ารอช้าลงมาเล่นน้ำกัน น้ำเป็นแอ่งปลาว่ายแข่งกันดวงตะวันก็พลันสดใส ซึ้งใจเจ้าส่องแสงงาม ลมยามเย็นพัดผ่านไหลล่องแสงทองอาราม มองดูความงามธรรมชาติสร้างไว้ ดุจดังเป็นมานีสินอันมีค่าหาซื้อไม่ได้ งามเพลินใจหากใครได้ชม มนต์ไซโยกติดตรึงใจเราไทยให้มาเยือนนี้เลือนยังคงอยู่ ชั่วนิรันดร์คืนวันที่รอสุขจริงหนอรอคอยหนักหนาอย่ารอช้าลงมาเล่นน้ำกัน ชั่วนิรันดร์คืนวันที่รอสุขจริงหนอรอคอยหนักหนาอย่ารอช้าลงมาเล่นน้ำกัน น้ำเป็นแอ่งปลาว่ายแข่งกันดวงตะวันก็พลันสดใส
นะครับเราวันนี้เรามาดู location ที่เป็นของจริงนะครับ
เจ้าส่องแสง
มองดูจากข้างๆนี่นะครับนี่คือ location ที่เห็นในหนังสียังไม่ออกฉายนะครับ
เจ้าส่องแสงงาม
ขุนเดชนะคะ ซึ่งเป็นบนหอระ นะคะแต่ว่า
ก้าวเดินไป บนพื้นทราย ต้องเอียงกายหันไปมอง เพ่งตามองฉันต้องแปลกใจ เหตุไฉน ไม่มีร่องรอย คิดว่าความรักเรา ดังรอยเท้าบนพื้นทรายคลื่นซัดสาดเห็นรอยเท้าสลายดุจดังความรักต้องกลับกลายสูญจาก
และพิธีการเข้าเฝ้าพระมหากษัตริย์ของพม่านั้นนะคะก่อนที่องค์พระมหากษัตริย์
ทิ้งเอาไว้
โอ
มากมาย้
เจ้าหม่องสามหยอยเนี่ย
ส่วน ของพระเจ้านางเพื่อระลึกด้วยกันได้แก่หินชน
เรื่องผ่านมา ต้องเจ็บอุราเพราะรอยพิมพ์ใจ
นะคะตามคำสั่งนั้นนะคะจะขึ้นด้วย
ที่นี้ครับจะพาไปให้เราชมหนังนะฮะพุทธฉากนี้จะเป็นฉากฝั่งไทยครับฝั่งไทย
ต่อไปฉันจะหยุดยืนไม่เคลื่อนกาย
และมีพระพุทธศรีมหาวิหารนั่นเองครับ อีกจุดนี้นะครับเราใช้ถ่ายทำเราเพิ่งใช้ถ่ายทำไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่
อยู่บนทรายนี้ นิรันดร์
แต่วันนี้มีถ่ายทางโรงชมโลชาย
ไม่มีวัน
หรือว่าโรงสุฟิน
คลื่นจะกล้ำกลาย
อะไรตมนั่นเอง แล้วก็โรงชมโลชายของเราก็ใช้ถ่ายทำในละครผู้ชมทางด้านในแต่ว่าทางด้านในครับน้ำมันท่วม
ให้รอยเท้า
ที่ยังไม่ได้ถูกเผาก็เพราะว่ารวม
คิดว่าความรักเรา
เป็นฉากเผาบ้านเผาเรือนถ้าเราถ่ายด้วยฐานครับเราใช้การตัดต่ออยุธยาครับตอนนี้ป้าเพชรก็จะเหลือแค่ครึ่ง
ดังรอยเท้าบนผืนทราย
แล้วให้ลูกน้องคุณสนิทหรือว่าไอ้ขาว
คลื่นซัดสาดเห็นรอยเท้าสลายดุจดังความรักต้องกลับกลายสูญจากไป
อ่ะ
พระเลแล้วก็วางฐานเปลี่ยน
ทิ้งเอาไว้
โดยเปลี่ยนวิวทิวทัศน์ด้านนอกแล้วก็อุปกรณ์ประกอบฉากภายใน
รำพึง
โครงสร้างเป็นเหล็กฝาฐานเป็นปูนลวดลายการแกะสลักนั้นทำด้วยโฟม
ให้คะนึงถึงเรื่องผ่านมา
ฝาผนังเป็นไม้อัดนะคะสร้างแบบ
ต้องเจ็บอุราเพราะรอยพิมพ์ใจ คิดว่าความรักเรา มันเกินดิมันเกินมันไม่ บนผืนทรายคลื่นซัดสาดเห็นรอยเท้าสลายดุจดังความรักต้องกลับกลายสูญจากไป ทิ้งเอาไว้รำพึง ให้คะนึงถึงเรื่องผ่านมา ต้องเจ็บอุราเพราะรอยพิมพ์ใจ
เลยนะ
ครับวันนี้เราถือโอกาสพิเศษนะครับใน
สวิ่งอยู่ชัยชโย มาสังโฆภควาธัมโม
ก็ เปลี่ยนเครื่องแต่งกายให้สะดวกสบาย เอาดูแรงกันแรงกัน ยิ้มไปก่อนนะครับยิ้มไปก่อน ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงมานี่ ตั้งไปเถอะ ตรงนี้เอา ตา เอาเอาพอดีพอดี
ถ้าเป็นฝึกกองนะครับ ก่อนจะกลับบ้านนะครับก่อนจะแยกย้ายเลิกลากันไปนะครับก็จะมีการตรวจร่างกายนะครับ
เขาเขาจะแต่
เป็นเป็นเป็นพรรคการเมือง
มาเราสักครู่นะครับ
เป็นเป็นเป็นพรรคการเมือง
ชั่วนิรันดร์คืนวันที่รอสุขจริงหนอรอคอยหนักหนาอย่ารอช้าลงมาเล่นน้ำกัน น้ำเป็นแอ่งปลาว่ายแข่งกันดวงตะวันก็พลันสดใส ซึ้งใจเจ้าส่องแสงงาม ซึ้งใจเจ้าส่องแสงงาม ซึ้งใจเจ้าส่องแสงงาม